ม่วงคุณนายผืนนี้เรียบหรูเชียวค่ะครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวผ้าซิ่นอีกหนึ่งผืนนะคะ เป็นผ้าซิ่นทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ผ้าซิ่นผืนนี้สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ ดูแลง่ายซักง่าย รีดเรียบง่าย สีไม่ตกนะคะ เนื้อผ้าดีนุ่งได้ยาวนาน ครูรินพาเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ นี่คือบริเวณหัวซิ่นนะคะ เลือกใช้สีแดงเข้มๆนะคะ เป็นแดงน้ำหมากนะคะ แล้วก็ผืนนี้เป็นซิ่นเข็นค่ะ ลายสลับกันแบบนี้เกิดจากการเข็นด้ายโดยผู้ที่ชำนาญงานนะคะ ทำให้ด้ายสลับกันไปมา ซึ่งทอเครื่องยังเลียนแบบไม่ได้ เราเลือกใช้ เชิงนะคะ เป็น ริ้วสีม่วงลายดอกบัวนะคะ สลับ3แถว แล้วก็จบที่ลายน้ำหมากเช่นเดียวกับหัวซิ่นนั่นเองนะคะ ลายดอกบัวเรียบหรูนะคะ ริ้วสีทองค่ะ ผ้าดีมากๆนะคะ การันตีว่าสีไม่ตก อยากให้คุณเห็นเนื้อผ้าใกล้ๆ อยากให้คุณได้สัมผัสผ้าใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวคุณรินพาไปชมด้านหลัง ด้านหลังคุณรินเย็บเก็บงานไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เรียกว่าเย็บบ่วงนั่นเอง บริเวณริ้วต่างๆ พยายามให้ชนกันนะคะ เพื่อที่เวลาคุณนำไปนุ่งก็ นุ่งได้สวยได้เลย ปกติเราจะเก็บบริเวณนี้ แต่วันนี้คุณรินขอโชว์นะคะ เพื่อให้คุณเห็นว่าคุณรินเย็บติดกันไว้แล้วอย่างไรนั่นเองนะคะ นี่คือมองไกลๆนะคะ เรียบหรูเลย สามารถใส่กับ เสื้อสีแดง สีอิฐ สีทอง สีเหลือง สีขาว สีครีม สีม่วง สีชมพู ไล่เฉดมาได้เลยค่ะ ซึ่งผืนนี้แนะนำมากๆค่ะ ผืนที่นำมารีวิวนะคะ เป็นทอมือแท้จากสุโขทัยทั้งหัวทั้งตัวแล้วก็เชิงเลยคัดสรรมาแล้วอย่างดีที่สุด จะพยายามคุมโทนให้ความแตกต่างนั้นลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่แล้วเนี่ยจะดู เรียบสวยงามแม้สีจะตัดกันก็ตามค่ะ สนใจทักถามไทยครูรินได้เลยในหลากหลายช่องทางกดคำอธิบาย ครูรินมีลิงก์ช่องทางการติดต่อให้ หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ผืนนี้ราคา 1,800 บาท มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ อยากให้คุณเปิดใจลองรับผ้าสุโขทัยไปใช้ดูค่ะ